เฉลิมชนม์พระภูวนัยมไหสวรรค์ เฉลิมขวัญน้อมบังคมบรมทรงศรี เฉลิมราชราชภักดิ์จอมจักรี เฉลิมดิถีสุภวารการมงคล ขอเทวาอารักษ์หลักเขตชาติ อวยพรพิลาสประสาทสิทธิ์สรรพผล เจริญสิริสวัสดิ์ พิพัฒน์ภูวดล ทรงพระชนมายุยิ่งยืนเทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร ข้าราชการ และบุคลากร กศน.อำเภอเหนือคลอง สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอเหนือคลอง ได้จัดการเรียนการสอนแก่นักศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า โดยวิธีการออนไลน์ ออนไซต์ และออนแฮนด์ ในแต่ละระดับชั้นและแต่ละบุคคล ได้จัดการเรียนการสอนควบคู่กันทั้ง สาม รูปแบบ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน รับการประเมินการดำเนินงานองค์กรนักศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีคณะกรรมการจากสำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ เป็นกรรมการการประเมิน และผู้อำนวยการสถานศึกษา บุคลากร และองค์กรนักศึกษา ร่วมรับการประเมิน กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา ถวายเทียนพรรษา เนื่องในวันเข้าพรรษา ณ ธรรมสถานสี่แห่งของอำเภอเหนือคลอง ได้แก่ วัดธรรมาวุสรนาราม วัดปกาไสย วัดเหนือคลอง และวัดโคกเคี่ยม โดยมีผู้อำนวยการสถานศึกษา บุคลากร และองค์กรนักศึกษา ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน ประกอบด้วย โครงการสืบสานศาสตร์พระราชา โคกหนองนาโมเดล โดยศูนย์การเรียนชุมชนบ้านนาออก มีประชาชนในพื้นที่หมู่เจ็ด เข้าร่วมจำนวน สิบสอง คน โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาโมเดล โดยกศน.ตำบลคลองเขม้า มีแกนนำโคกหนองนาในพื้นที่หมู่สามบ้านควนต่อ เข้าร่วมจำนวน สิบห้า คน กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วย โครงการการปลูกพืชผักสมุนไพรต้านภัยโควิด สิบเก้า และการทำบัญชีครัวเรือน โดยกศน.ตำบลโคกยาง มีประชาชนในพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านควนเกาะไทรเข้าร่วมจำนวน สิบสอง คน โครงการการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยกศน.ตำบลคลองขะเมา มีประชาชนทั่วไปในพื้นที่หมู่สองบ้านคลองขะเมาเข้าร่วมจำนวน สิบสอง คน กิจกรรมทักษะชีวิต ประกอบด้วย โครงการการดูแลผู้ป่วยติดเตียงตามสภาวะการการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า โดยศูนย์การเรียนชุมชนบ้านนาออก มีอสม.บ้านนาออก และผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่หมู่หก เข้าร่วมจำนวน สิบสอง คน โครงการเสริมสร้างสุขภาวะอนามัยต่อตนเองด้วยเจลล้างมือ โดยกศน.ตำบลโคกยาง งานการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอเหนือคลอง มีการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษาภายในห้องสมุด จัดทำบันทึกการอ่าน สอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ทำแบบทดสอบเพื่อรับเกียรติบัตรออนไลน์ เนื่องในวันอาสาฬหบูชา สาม กิจกรรมลงนามถวายพระพรออนไลน์ เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา รัชกาลที่สิบ สี่ ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในห้องสมุด โดยเพิ่มมุมนักอ่าน มุมกาแฟ และมุมพักผ่อน งานตามนโยบายและภารกิจ รับการนิเทศและตรวจเยี่ยมจากสำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ โดยนายสุรชัยจันทร์สถาพร ผู้อำนวยการกศน.จังหวัดกระบี่ นางสาวสมพิศดวงแก้ว ศึกษานิเทศกศน.จังหวัดกระบี่ และคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ต้อนรับนายสุรศักดิ์ธรรมประดิษฐ์ ตำแหน่งครูคศหนึ่ง มาปฏิบัติงาน ณ กศน.อำเภอเหนือคลอง โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยมีการบูรณาการกับคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอเหนือคลอง กศน.ตำบล และศูนย์การเรียนชุมชน